Nonameให้เสียงภาษาไทย
ฉันชื่ออีฟทำให้มันเงียบที
กดปุ่มสนูส
เราเป็นครอบครัวแรกบนโลก ตระกูลครูซ
อื้อเช้านี้สดใสเหมือนเคยอุ๊
พ่อพูดเสมอว่ารวมกันเราอยู่
เฉียบเลยลูก
บูม
โหมด seat belt
พวกเรากำลังค้นหาที่ที่จะเป็นบ้านของเรา
มันคืออะไร
นี่มันวันสิ้นโลกแย่เลย
ฉันยอมแพ้และฉันดีใจที่ต้องตายด้วยน้ำมือแกนะชังกิ
โอ้โห
ไม่แปลกไปหน่อยเหรอที่พืชผลพวกนี้งอกงามขึ้นมาจาก โอโชริโอ
ฉันนึกว่ามนุษย์ถ้ำตายไปตั้งแต่ปีมะวอนแล้ว
เราดีใจ ที่พบคุณ
ขอบใจ
โอ้วเราครอบครัวเผ่าดีเลอร์
ครอบครัวเปล่าดีเลิศ
ดีเลิศเหรอ
ชุดนั้นต้องรับว่าดีเลอร์
โอ้โหนั่นบ้านคุณเหรอเนี่ย
นี่ใหญ่เหรอ
หวัดดีเธอ
มีสาววัยรุ่นอีกคนเหรอ
แล้วไง
ผู้หญิง เพื่อน ฉันไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิงมาก่อน
ฉันด้วยเหมือนกัน
เราต้องทำยังไง
เราต้องพูดกันยังไงนะ
เกิดอะไรขึ้นกับเสียงเรา
ทำไมเสียงสูงขนาดนี้
ฉันไม่รู้ว่ามนุษย์ถ้ำจะอยู่โลกยุคใหม่ได้ไหม
มีปัญหาอะไรพี่เบิร์ม
ที่นี่ทำให้ทุกคนเปลี่ยนไป เราต้องจำกัดเวลาดูหน้าต่างของทั้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนักลัดมันมีนกด้วยนะ ตอนพ่อหนุ่มๆมาเราไม่นั่งจ้องนกแบบนี้เราฟัดกับมันเลยมานี่อย่าเพิ่งยุ่งกับผม
นี่รอยอะไร
รอยแผลเป็นทุกรอยคือการผจญภัยอันเนี้ยพ่อฉันไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
ทุกรอยคือการผจญภัย ว้าว นิ้วหัวทัว
พวกเขาห้ามเธอออกนอกกำแพงเหรอ
ใช่
ฟาร์มนี้เหมือนเป็นถ้ำของเธอ เธอเหมือนฉันเลย เห็นกำแพงนั่นไหม
เห็น
อยากโดดข้ามดูไหม
อยาก เออไม่แล้ว
เราจะรีบกลับมาให้ใครรู้
เธอพาฟ้าใหม่ไปขี่ชังกี้เล่นเหรอพวกเผ่าดีเลิศสร้างกำแพงเพราะมีเหตุผล ลมไม่ดีแน่
การผจญภัยสุดขอบโลก
ทางรอดเดียวของพวกเราคือรวมกันเราอยู่
โลกนี้มันอันตราย ฉันก็เป็นห่วงครอบครัวฉันเหมือนกัน
ของมนุษย์ยุคหินสุดฮา
เฮ้ยนั่นอะไรอะ
ตั้งวงพิฆาต
วันนี้แกเตรียมตัวตายได้
นี่ทุกคนทายไม่ถูกแน่ว่าพ่อไปเจอ
โทษทีนึกว่าเป็นสัตว์นักล่าจะมาฆ่าเรา
ไม่ต้องขอโทษตั้งวงพิฆาตไว้ดีแล้ว
เดอะครู้ดส์สอง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะเธอตัวสล็อตมาเป็น accessory อย่างนั้นเหรอ ฉันก็ใช้สล็อตมาเป็น accessory นี่เจ้าเบล
ของฉันชื่อแซด
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเรา Nonameให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้